รัฐบาลอนุทิน2ปิดดีลจัดตั้งรัฐบาล 300 เสียง ไร้พรรคกล้าธรรม รายงานข่าวล่าสุดเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2569 พรรคภูมิใจไทย ภายใต้การนำของนายอนุทินชาญวีรกุล ประสบความสำเร็จในการ ปิดดีลจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ หรือที่เรียกกันว่ารัฐบาลอนุทิน2โดยมีฐานเสียงรวม 300 เสียงพอดี ซึ่งเป็นจำนวนที่แกนนำพรรคมองว่าสร้างเสถียรภาพที่เหมาะสมให้กับ รัฐบาลในสภาผู้แทนราษฎรที่มี 500 ที่นั่ง โครงสร้างเสียงของรัฐบาลอนุทิน2 300 เสียง พรรคภูมิใจไทย 193 เสียงเป็นพรรคแกนนำ พรรคเพื่อไทย 74 เสียง พรรคการเมืองขนาดเล็กอื่นๆรวม 33 เสียง รวมเป็น 300 เสียง ทำไมถึงไร้กล้าธรรมในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ พรรคกล้าธรรมซึ่งมีสส 58 ที่นั่ง ถูกผลัก ไปทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านร่วมกับพรรคประชาชน 118 เสียง และพรรคประชาธิปัตย์ 22 เสียง โดยมีกระแสข่าวว่าดีลการ ตั้งดังกล่าวเป็นการสลัดทิ้งพรรคกล้าธรรม ภายใต้การนำของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเพื่อลดความซับซ้อนในการจัดสรรโควต้ารัฐมนตรีและเงื่อนไขทางการเมือง ซึ่งข้อมูลสำคัญเพิ่มเติมรัฐมนตรีคนนอก มีรายงานข่าวว่ารัฐบาลชุดนี้ จะมีรัฐมนตรีที่มาจากบุคคลภายนอก 5 ตำแหน่ง เพื่อเข้ามาขับเคลื่อนงานด้านเศรษฐกิจและนโยบายสำคัญ ความชัดเจนแม้ว่าจะมีข่าวการปิดดีลสะพัดจากหลายสำนักข่าว แต่กระบวนการยังเป็นทางการเมืองยังคงต้องรอการยืนยัน และขั้นตอนการทูลเกล้าต่อไป ซึ่งรายงานข่าวข้อมูลล่าสุด ระบุว่าพรรคประชาธิปัตย์ 22 เสียงถูกวางตัวให้อยู่ในฝั่งฝ่ายค้าน ร่วมกับพรรคประชาชนและพรรคกล้าธรรม โดยโอกาสในการเข้าร่วมรัฐบาลอนุทิน2 ณขณะนี้ถือว่าน้อยมากด้วยเหตุผลดังนี้นะคะท่านผู้ชม จำนวนเสียงที่ลงตัวแล้ว ซึ่งทางพรรคภูมิใจไทยได้ประกาศปิดดีลจัดตั้งรัฐบาลที่300เสียง ซึ่งเป็นจำนวนที่แกนนำมองว่ามีเสถียรภาพเพียงพอแล้ว โดยไม่ต้องดึงพรรคการเมืองขนาดกลางอย่างประชาธิปัตย์มาร่วมเพื่อแบ่งโควต้ารัฐมนตรีเพิ่มเติม ซึ่งทางพรรคประชาธิปัตย์ก็ ไม่ต้องการที่จะเข้าร่วมรัฐบาล อยากจะอยู่แบบนิ่งๆดีกว่า ไม่ได้ดิ้นรนเพื่อที่จะเข้าร่วมรัฐบาล ซึ่งเป็นคำกล่าวของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ซึ่งเงื่อนไขของพรรคประชาธิปัตย์ก่อนหน้านี้ แกนนำพรรคประชาธิปัตย์ ได้ยืนยันเงื่อนไขในการเข้าร่วมรัฐบาลว่าต้องเป็นรัฐบาลที่โปร่งใส ไร้ทุนเทาและพร้อมทำหน้าที่ฝ่ายค้าน หากไม่สามารถตกลงกันได้ตามอุดมการณ์ ซึ่งจุดยืนยันล่าสุดนายสาธิตวงศ์หนองเตยและแกนนำพรรคหลายท่านระบุว่า พรรคไม่ได้ดิ้นรนที่จะเข้าร่วมรัฐบาล และพร้อมตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลในฐานะฝ่ายค้านอย่างเข้มข้น อย่างไรก็ตามในทางการเมืองไทยมักมีดีนาทีสุดท้ายเสมอ หากมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคต พรรคประชาธิปัตย์อาจถูกดึงมาเป็นอะไรเสริม หากพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันเกิดความขัดแย้งกันเอง นี่ก็เป็นข้อมูลข่าวที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ ยังไงก็คอยติดตามลุ้นกันต่อไปนะคะว่า อนุทิน2จะจัดตั้งรัฐบาลเสร็จเมื่อไหร่ เราก็มาคอยติดตามกันต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้กับทางช่องด้วยนะคะ และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ